ทุน100,000นำเสนอธุรกิจพิชิตฝัน สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
แล้วเราจะทำธุรกิจอะไรดี
อ๋อ ธุรกิจ All Around แมวเหมียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจ All Around แมวเหมียวเนี่ยเป็นการทำธุรกิจเพื่อ support ความฝันของผม เพื่อที่ได้มีอาณาจักรที่ได้อยู่อ้อมล้อมด้วย แมวเหมียวสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสกอตติชแมวเปอร์เซีย หรือว่าแมวไทยแมวบ้านทั่วไป เพราะว่าผมรักแมวทุกสายพันธุ์
แนวคิดสำหรับธุรกิจ All Around แมวเหมียว ธุรกิจของเราจะเป็นธุรกิจสำหรับน้องแมวที่ครบวงจรทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นถาดให้อาหาร อุปกรณ์ของเล่น หรือว่าอาหารเปียกหรืออาหารเม็ด และเป็นศูนย์รวมของแมวพันธุ์ต่างๆ ที่เราจะนำน้องๆแมวที่น่ารักมาเลี้ยงและให้การดูแล และส่งต่อให้กับลูกค้าอย่างมีคุณภาพและสมบูรณ์ การวางแผนธุรกิจใน 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เริ่มเลี้ยงน้องแมวอย่างจริงๆจังๆ การเลี้ยงน้องแมวจะทำให้เราได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ และที่สำคัญ จะทำให้เรารู้ว่าเรารักสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า เป็นพื้นฐานในการต่อยอดธุรกิจในขั้นที่ 2 ต่อไป ขั้นที่ 2 ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแมวในทุกสายพันธุ์ การที่เรามีประสบการณ์ในการเลี้ยงแมวอย่างจริงจังนั้น อาจยังไม่เพียงพอสำหรับธุรกิจ เราจำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแมวในทุกสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมสังคมของแมวด้วยกัน การกิน การนอน การถ่าย เพื่อเป็นการสร้างคุณภาพให้กับธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืน ขั้นตอนที่ 3 เริ่มลงมือทำธุรกิจและหากลุ่มตลาด เมื่อเรามีความรู้และประสบการณ์จริงในการเลี้ยงแมว ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดใน 4 ขั้นตอน เราจะต้องอาศัยความอดทน และรักษาคุณภาพของงาน ใช้เงินลงทุนตามความรู้และความสามารถที่เรามีอย่างมีข้อจำกัด และระมัดระวังในเส้นทางธุรกิจ สุดท้ายขั้นตอนที่ 4 การสร้างความประทับใจหลังการขาย ความประทับใจหลังการขายเป็นพื้นฐานที่สำคัญเพื่อสร้างความมั่นคงเกี่ยวกับธุรกิจ เกิดการแนะนำและนำมาซึ่งลูกค้าใหม่รายต่อๆไป สุดท้ายนี้นะครับ ธุรกิจที่มั่นคงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความรู้และความชอบใจรักเป็นองค์ประกอบของธุรกิจ หากคุณมีทั้งสองสิ่งครบแล้วในด้านธุรกิจ คุณจะสามารถเดินทางในเส้นทางนี้ได้อย่างมีความสุขและมั่นคง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ